ครับครับ <coughs> กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่สวนหน้าบ้านนะครับ สวนหน้าบ้านเนี่ยผมนะครับ อันนี้ก็ มาถ่ายเบิงนะครับ มีอย่างแน่ปลูกหลายๆอย่างนะครับรวมๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบักแข้งนะครับ เป็นบักแข้งนะครับค่อนข้างต้นใหญ่นะครับ ติดดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเมื่อดอกชุดนี้ก็สิได้ตัดนะครับ ตัดตัดแต่งกิ่งออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันใหญ่แล้วสูงแล้วเกือบสองเมตรแล้วนะครับ เกือบสองเมตร สูงซ้ำผมพอดีนะครับ ประมาณเมตรแปดสิบนะครับ สูงซ้ำผมพอดีนะ อันนี้ก็เป็นเป็นบักม่วงผมจำพันธุ์มันไม่ได้แล้วนะครับ เป็นบักม่วงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านนะครับนี่ อยู่สวนหน้าบ้านนะฮะ นะฮะ สวนหน้าบ้านนี่นี่ค่าที่เห็นนี่ก็จะเป็นข่าแดงนะครับข่าแดงแล้วก็จะมีเอ่อชมพู่ นะครับชมพู่นี่ก็ตายไปต้นหนึ่งนะครับบางห่อนเมื่อกี้นะครับขนาดต้นใหญ่แล้วก็ยังตายนะครับ อ่าหดน้ำซุมื้อก็ยังตายนะครับช่วงห่อนเมื่อกี้นะครับหนีบ่ได้นะครับ คือหนีบ่ออกบูต้นนี้นะครับ เสียดายแห้งนะครับ เดี๋ยวจะเอาไม้มาปลูกใหม่นะครับ วิธีแก้ปัญหาคือปลูกใหม่อย่างเดียวนะครับแล้วก็จะมีอ่า ชมพู่อีกสองต้นนะครับ ที่ยังอยู่รอดได้นะครับนี่สองต้นนี้ นะครับต้นนี้ก็ สองเมตรกว่าแล้วนะครับ สองเมตรกว่าปีต้นปีเมื่อกี้ก็ได้กินหน่วยนะครับ มีหน่วยให้ได้กินนะครับ แต่กลับเป็นเป็นหน่วยชุดแรกนะครับ เป็นหน่วยน้อยๆนะครับต้นไอ้ทับทิมจันทร์นะครับ เป็นหน่วยน้อยๆเองนะ อันนี้ก็สูงเกือบสามเมตรละมั้งนะครับต้นนี้นะครับชมพู่นะครับ ค่อนข้างต้นใหญ่เลยนะครับ มีมะละกอนะครับ นี่เป็นมะละกอ นะครับ ซุ่มเอ่อที่เหลือรอดนะครับ แต่มันก็ผมกินหลายนะครับ ส่วนมากหลายกินหลายสลายเลยนะครับ อันนี้อ้อยนะครับ อ้อยแล้วก็จะมีอ่า อันนี้เป็นมะม่วงนะครับไอ้แดงจักรพรรดิ นะครับเอ้ยไม่ใช่เป็นบ่เป็นแดงจักรพรรดิดอกม่วง เออครับปลูกม่วงแดงจักรพรรดินะครับ อ่าหน่วยใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีงาช้างแดงนะครับ อีกต้นหนึ่งอยู่เอ่ออยู่ฝั่งทางนั้นนะครับงาช้างแดงนะครับ หน่วยใหญ่ๆคือกันนะครับ อันนี้เป็นกระสวยมาเลยนะครับ อ่าลองปล่อยลูกเบิ้งนะครับแต่มันต้นน้อยนะครับเอ่อของผมนี่ดินอาจจะบ่ค่อยถือกับ กับละมุดปานใดนะครับเพราะว่ารู้สึกมันต้นใหญ่ซ่านะครับแต่ลองลองปล่อยลูกเบิ้งนี่ครับนี่ มีลูกนำนะครับสองลูกสามลูกนี่แหละนะครับเห็นที่เห็นนี่ครับลูกหนึ่งสามลูกนะครับ ลองปล่อยเบิ้งนะครับ มันเป็นยังไงซื่อนะ ล่างอาจจะเป็นส้นปลากล้วยนะครับปลากล้วยเดี๋ยวก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกนะครับ ปีนี้ นะครับ อ่าผมอยู่นี่มาปีครึ่งแล้วนะครับอยู่นี่มาปีครึ่งนะครับ เอ่ออันนี้เป็นไอ้ ไอ้มะเขือนะครับมะเขือขาวนะครับ แล้วก็มีเอ่อ บักฮุงนะครับ แล้วมีกล้วยนะครับกล้วยอันนี้กล้วยต้นนี้เป็นกล้วยไอ้ กล้วยไอ้กล้วยหอมคาเวนดิชนะครับมันนี่เป็นคาเวนดิชนะครับซื้อมาสิบต้นนะครับบางห้อนเมื่อกี้ก็หายไปหกนะครับเหลืออยู่สี่นะครับ นะครับ หนึ่งนะครับแล้วก็อีกสามต้นข้างหน้านี่นะครับ นี่สามต้นข้างหน้านี่มีต้นนี้ต้นนั่นนะครับต้นนั้นเป็นคาเวนดิชนะครับ เป็นคาเวนดิชนะข้างล่างนี่นะครับ อันนี้คือสิเป็นอ่า มองแถวบกฮุ้งนะครับมีแถวบกฮุ้งกับแถวกล้วยนะครับผมสิเปลี่ยนเอ่อ เปลี่ยนกล้วยนะครับเปลี่ยนกล้วยทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนกล้วยทั้งหมดอันนี้ผมก็ตัดออกแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเครือนะครับตัดออกเดี๋ยวก็สิขุดออกนะครับท่านได้ขุดออกนะครับ ตรงกลางมันนี่ก็สิเป็นไอ้ ไอ้ดอกกระเจียวนะครับดอกกระเจียวนะครับนี่ อันนี้เป็นลุ่มดอกกระเจียวนะครับ ลุ่มดอกกระเจียวนะ กระเจียวประมาณยี่สิบสามสิบหลุมนี่แหละนะครับ นี่ดอกกระเจียวประมาณยี่สิบสามสิบหลุมเดี๋ยวผมจะคอยทยอยก้นกล้วยออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไอ้ บักซีดานะครับมาปลูกนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนจากกล้วยนะครับเป็นบักซีดานะครับลองคิดเบื้องแล้วนะครับรายได้จากจากจากต้นไม้ระหว่างกล้วยกับบักซีดานะครับบักซีดาสิได้หลายกว่านะครับถ้าคิดรายได้ต่อปีนะครับ อ่าฝรั่งนะครับ ฝรั่งนี่จะไอ ปลูกปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งจะได้เก็บประมาณสามรอบนะครับ ฝรั่งไอปลูกปีหนึ่งจะได้เก็บประมาณสามรอบแต่กล้วยเนี่ยจะได้เก็บประมาณปีละรอบนะครับฝรั่งนะครับถ้าโตเต็มที่อายุปีหนึ่งขึ้นไปนะครับสิเก็บได้อยู่สิเก็บได้อยู่ต้นหนึ่งอยู่ประมาณห้าสิบลูกนะครับที่สามสิบถึงห้าสิบลูกนะครับอายุหนึ่งปีนะครับแล้วแต่ก็แล้วแต่ช่วงนั้นนะครับ อันนี้เป็นเอ่อหงเปาซื้อนะครับอู้หมดนะครับ หมดหลายแห้งนะครับ ต้องเอาออกกับมอสันเพียนะครับ เอาออกนะครับ หมดหลายแห้งนะครับ เด็ดออกนะครับ เด็ดออกที่กิ่งเอาทิ้งไกลๆนะครับทิ้งไกลๆอย่าให้มันไม่ให้ทั้ง นะครับ เด็ดออกก็ทิ้งไกลๆอันนี้เป็นหงเป่าซื้อนะครับที่ผมปลูกไว้ตั้งแต่แต่ปีที่แล้วนะครับ มันไอไอ โตซ่าซื้อนะครับโตซ่าซื้อมันเอาผมเอากิ่งข่างนะครับกิ่งที่บ่สวยมาปลูกนะ มันก็เลยค่อนข้างโตซ่านะครับ อ่า คิดรายได้นะครับกลับมาคิดรายได้นะครับอ่าต่อปีระหว่างกล้วยกับฝรั่งนะครับกล้วยก็คือเอ่อ เก็บได้ประมาณปีหนึ่งนะครับปีหนึ่งเครือหนึ่งเครือหนึ่งก็อยู่ประมาณถ้าคิดผมคิดเบิ่งอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับถ้าเคี่ยถ้าหวีละยี่สิบบาทนะครับจาก อ่าสิบหวีขึ้นไปนะครับเคี่ยหนึ่งก็อยู่ประมาณสิบ สิบสองสิบสามหวีนะครับของผมที่ผมเฮ็ดนะครับ แต่บางต้นมันก็สิบ่ถึงนะครับก็ตีไปจักประมาณสองร้อยนะครับตีประมาณสองร้อยต่อปีนะครับต่อต้นหนึ่งนะครับ ปลูกระยะสำคัญเลยครับผมปลูกสองคูณสองปลูกที่หลุมแท่นแท่นหลุมกล้วยเลยนะครับ ระยะต้นสำคัญนะครับ ที่นี่ก็ไอ ฝรั่งนะครับฝรั่งมัน ตีไปสามสิบลูกนะครับต่ำๆนะครับประมาณต้นหนึ่งตีไปสามสิบลูกถ้าสามสิบลูกต่ำๆก็อยู่ประมาณหกโลลูกห้าโลลูกหกโลลูกตีไปจักหกโลลูกแล้วกันนะครับ ถ้าหกโลลูกนะครับ ฝรั่งหกโลลูกอ่า อ่ามันก็สิได้อยู่ประมาณหก โลละผมขายโลละห้าสิบบาทนะครับ มันก็สิอ่ารอบหนึ่งก็สิขายอยู่ต้นหนึ่งก็สิขายได้อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทขายโลห้าสิบบาทตีไปจักห้าโลแล้วกันนะครับห้าโลหกโลลูกนะครับมันสิได้อยู่ประมาณห้าโล นะครับสามสิบลูก มันก็สิได้รอบหนึ่งมันสิได้อยู่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าปีหนึ่งสิเก็บได้อยู่ประมาณสามรอบนะครับสามรอบก็สิอยู่ประมาณสี่อ่า อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อปีนะครับต่อต้นนะ อ่าเขาปลูกจัก จักถ้าร้อยต้นสำคัญนะครับถ้าปลูกถ้าคิดต่อต้นราคามันก็สิสูงกว่าสองในสามเท่าแล้วนะครับสองในสามนะครับ มันก็สิได้หลายกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอ่อตอนนี้ตอนตอนฝรั่งไว้นะครับ ตอนฝรั่งไว้นะครับเดี๋ยวรอเอ่อให้มันออกหักนะครับอยู่ประมาณ อ่าประมาณมิถุนาโอ้ยไม่ใช่ อ่าก่อนตุลาประมาณตุลานะครับประมาณผมตอนเม พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาประมาณกรกฎาสิงหานะครับ อาจจะเริ่มมีหากเป็นบางบางตุ่มนะครับเดี๋ยวก็จะเอามาเสียบเสียบไปเรื่อยๆนะครับเป็นการขยายไปเรื่อยๆช่วงนี้ก็ปล่อยกล้วยก่อนอันใดได้ปีก็เอานะครับอันใดบ่ได้ก็ ก้นทิ้งนะครับค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับ ก็สิค่อนข้างเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอันใดมันที่มันปลูกมันเข้ากับที่เฮาก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับก็สิมีบักตูมนะครับ ตูมก็มีนะครับ อันนี้เป็นต้นอันอันนั้นนะครับ บักตูมหุ่นต้นนี้ไงครับสูงๆนะครับ เนี่ย ว่านเข่าบ่ลง ว่านเข่าอ่ะ อืม
หยุดตอบก็ต้องท่านพี่
เอาเลยเอาเอารถน้อยเลยป่ะ
โอเคหมดแล้ว
อืม ครับลุงเพิ่นว่าว่านเขานะครับ นี่ก็จะเป็นบักตูมนะครับ เป็นมะตูมนะ เป็น เอาไว้ถ้ากินนะครับเป็นเอาผมเก็บไว้ต้นหนึ่งนะครับที่จริงมันมีสองต้นนะครับแต่ต้นนี้สิได้เอาทิ้งนะครับเอาออกอยู่ นะครับแต่ก็เสียดายเสียดายก็เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ขอม ขอมหมู่นะครับ ขอมหมู่นะครับ อืม อันนี้คือที่ผมเอามาปลูกแล้วนะครับ อ่าผมเหลือจากซ่อมนะครับจากซ่อมอ่าผมซื้อมานะครับชุดนี้ นะครับผมซื้อมาก็มันเหลือจากซ่อมผมก็เลยเอามาใส่นะครับเหตุผลที่ซื้อก็คือผม เรื่องเวลานะครับมันก็สิย่นเวลาไปตั้งสี่เดือนนะครับที่ซื้อนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับซ่อมเรื่อยๆปลูกนะครับ ซ่อมซื้อมาซ่อมทั้งรางนะครับที่ที่มันมีคลิปที่ผมเห็ดปลูกไว้นะครับทั้งรางนะครับ ซ่อมทั้งรางมันก็เลยอ่าโอเคนะครับเรื่อยๆนะครับอันนี้กล้วยก็ออกปีนะครับ นี่ ออกปี นะครับนี่สองปีนะครับ นี่ปีหนึ่งนะครับ ปีน้อยๆนะครับไม่รู้ว่าสิได้ส่ำใดนะครับแล้วก็จะมีมะละกอนะครับมะละกอตัวนี้อันพันธุ์อิหยังบุนะครับ ผมก็เบิ่งบ่ออกนะ ไอ้แม่เพิ่นได้ เอ่อหน่วยสุกมานะครับก็เลยเอามา อ่าวานวานนะครับวานก็เลยได้ต้นมันก็เลยเอามาปลูกนะครับ นี่ต้นใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวรอเบิ่งหน่วยสุกมันเป็นจังไดนะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับมะละกออันนี้นะครับ ไม่รู้พันธุ์อิหยังนะ อืม ข้างล่างนี่ผมก็สิเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอืม เดี๋ยวก็คอยเปลี่ยนไปนะฮะ อ่า อยู่ประมาณนี้นะครับผม มีส่วนหน้าบ้านนะครับข้างล่างเป็นสระนะ โอเคครับผม นะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ